สำหรับอาการโดยรวมในวันนี้โอ้โหเสียงรถ เสียงรถมอเตอร์ไซค์ <laughs> สำหรับอาการในวันนี้โดยรวมก็ น่าจะยังทรงๆจากเมื่อวานนี้ นะ เมื่อวานนี้ก็มีอาการ เจ็บคอแล้วก็รู้สึกว่ามีไข้นิดหน่อย โดยความรู้สึกว่าตัวอุ่นๆแต่ว่าวัดจาก เครื่อง เช็คอุณหภูมิแล้วก็อยู่ที่ประมาณสามสิบห้าองศา แล้วก็เช็คออกซิเจนก็อยู่ที่ประมาณเก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้า ก็เป็นสัญญาณให้รู้ว่า ออกซิเจนในเลือด น่าจะยังปกติอยู่ในขั้นปกติ นะก็ทำให้รู้ว่าปอดเนี่ย ยังมีแนวโน้มที่ดีอยู่ นะแต่ว่าขั้นตอนการรักษาในขั้นตอนต่อไปก็น่าจะต้องตรวจ ซี พี อาร์ เออ ซี พี อาร์ C พี ซี เออเดี๋ยว พี ซี อาร์ กับ พี ซี เอ็กซ์ คนละอย่างนะ พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยมันลดใช่ไหม พี ซี อาร์ ก็ ก็อาจจะต้องไปสแกนปอดอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะได้ ไปในช่วงตอนฉันเพลแล้วนะสำหรับอาการก็เมื่อคืนนี้อากาศค่อนข้างหนาวมาก วันนี้ตอนเช้า รู้สึกว่าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะมีแสงแดดบ้างอะไรบ้างก็ทำให้ รู้สึกสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะเมื่อคืนนี้ มีอาการเจ็บคอแล้วก็ ไอบ้างเล็กน้อยนะแต่ตอนเช้าเนี่ยอาการเจ็บคอเริ่ม ลดลงนะคิดว่าน่าจะด้วยอุณหภูมิแล้วก็อากาศที่ ค่อนข้างสูงนะสูงมากนะดูอากาศสูงมากเลยคุณโยมนะอากาศสูงมาก เหตุการณ์นี้นะที่เกิดขึ้น นะก็อาจจะต้องอาศัยหลักธรรมในการแก้ปัญหา นะหลักอริยสัจสี่นะสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างทุก สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรค ทุกในที่นี้ก็คือทุกที่เกิดขึ้นจาก การ เ, เจ็บป่วยนะหรือป่วยด้วยโรคโควิด ก็ ทำให้รู้แล้วว่า ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงนะมีอาการเป็นอย่างไรบ้างอะไรบ้างสมุทัยคือ เหตุแห่งการเกิดทุกข์ นะเราก็ทราบได้ว่าเราไปรับรับเชื้อมาก็วิเคราะห์แล้ว น่าจะเป็นเพราะว่าเราป้องกันได้ไม่ไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็เนื่องจากการรับประทานอาหารที่จะต้องเปิดแมส นะนั้นในการจัดการจัดงานหรือว่ารวมคนต่อไปก็น่าจะต้องมีการรัดกุมเรื่องการทานอาหารนะเป็นการส่วนตัวหรือว่าห่อไปทานที่บ้านหรืออะไรอย่างนี้นะน่าจะเป็น วิธีที่ดีที่สุด ส่วน นิโรธคือความดับทุกข์นะความดับทุกข์คือจะต้องจริงๆแล้วจะต้องไม่ติด ซึ่งตอนนี้ติดแล้ว <laughs> ความดับทุกข์ในที่นี้ถ้าติดแล้วดับทุกข์ยังไงดับก็คือดับ ในการรักษารักษาให้โรคนี้หายไปนะถ้าโรคนี้หายไปก็ถือว่าเป็นนิโรธได้แล้วสุดท้ายก็ทำให้ค้นพบมรรค คือหนทางแห่งแห่งการดับทุกข์ หนทางแห่งการดับทุกข์ในที่นี้ก็คือต้องรับ เข้ารับการรักษาตามขั้นตอนแล้วก็ทานยาแบบ แบบตามอาการก่อนนะแล้วก็วันนี้ถ้าเข้าตามระบบ เช็คปอดเช็คอะไรแล้วก็คงจะได้รับยาที่ ที่เข้มข้นขึ้น นะแล้วก็อาการจะเป็นยังไงต่อไปก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะ ก็ในช่วงเช้าก็ต้องขออนุโมทนา กับผู้ที่เกี่ยวข้องได้นำโจ๊กมาถวาย เป็นภัตตาหารเช้านะทำให้พระได้ ได้ลองท้องนะเพื่อที่จะ ฉันยาตามที่ แพทย์สั่งไว้
ย้ำนะครับ คนตายไม่เคยสะสมทรัพย์สินส่วนตัว มีแต่ดูแลทรัพย์สินคณะสงฆ์ส่วนกลาง ทรัพย์สินคณะธรรมยุตทรัพย์สินวัด ทรัพย์สินสาธารณกุศล อย่าไปป้ายสีคนตายว่าเอาเงินไปให้กัน
เมื่อดูข่าว เหตุบ้านการเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะปกติก็ ฉันก็ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวจากทีวีสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะอ่านจากในในในสื่อของสำนักข่าวต่างๆนะแต่ว่าช่วงนี้ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยต้อง ต้องดูทีวีบ้างนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ ตัดคลิป นะที่ได้ลงไปแล้วของวันแรก นะในขณะตัดคลิปก็มีญาติโยมนำภัตตาหารมาถวายอย่างหนาแน่น เอาอะไรมาให้
ข้าวอ่ะนี่
ข้าวอะไรมั่ง
มีโอ้ยของเยอะแยะเลยของโปรดของหลวงพ่อแหละ
ไม่ได้โปรดนะ
มีน้ำพริก
โปรด ออกโปรดไม่ได้
มีน้ำพริกมีอะไรนี่
อ๋อ ใครเอามาให้นะพี่หมามาให้เหรอ
โยมอะไรอะไม่บ้านบ้านย่าบ้านเจ้ายะตรงนู้นอะเขาเขา ตามให้เอามาให้
นะก็อันนี้เป็น ภัตตาหารที่ญาติโยม นะนำมาถวายเมื่อรู้ว่าพระต้องกักตัวแล้วไม่สามารถที่จะไปบิณฑบาตได้ นะก็อนุโมทนากับคุณโยมทุกท่านนะขอบคุณจริงๆนะที่ไม่ลืมพระ แล้วหลังจากนั้นเมื่อฉันเพลเสร็จแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์นะจากพี่ๆที่ อบต.องค์การบริหารส่วนตำบลสามกระทายที่อนุเคราะห์เรื่องรถ พาพระทั้งห้ารูปไป ตรวจนะแต่ เมื่อไปถึงก็ได้รับการตรวจสองรูปแล้วก็ได้รับยากันมา หลังจากที่วันนี้ได้ ฉันภัตตาหารเพลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้ไปทำการ ให้หมอได้วินิจฉัยที่โรงพยาบาลนะตอนแรกจะไปตรวจ ซี พี อาร์ แต่ว่าหมอก็เช็ค เกี่ยวกับออกซิเจนเบื้องต้นแล้วก็ความดัน ปรากฏว่าหมอก็ให้ยามารับประทาน เอ๊ะเสียงเหมือนรถมาส่งของ ก็ต้องขอขอบคุณญาติโยมทุกท่านที่ นำภัตตาหาร นะแล้วด้วยความห่วงใยพระสงฆ์ที่อยู่ ในศูนย์พักคอยตรงนี้นะทั้งหมดห้ารูปโยมก็เอาภัตตาหารหวานคาวมาถวายอย่างล้นหลามนะโยมนะตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็มี โยมแม่ของอาตมาภาพแล้วก็ มี โยมที่ ที่ทราบข่าวจากใน Facebook แล้วก็ นำมาถวายนะวันนี้ฉันไปยัง ไม่หวั่นไม่ไหวเลยคุณโยมนะด้วยความเป็นห่วงของโยมทุกท่านก็ต้องขออนุโมทนากับทุกท่านณโอกาสนี้ นะพระก็ฉันได้สองมื้อนะมื้อเช้ากับมื้อเย็นนะไม่ใช่มื้อเช้ามื้อเย็นมื้อเช้ากับมื้อเพล นะต้องมื้อ มื้อเช้ากับมื้อเพล อ่าเพราะพระพุทธองค์ทรงวินิจฉัยแล้วว่า ภัตตาหารที่เหมาะสมกับบุคคลทั่วไปเนี่ยจะมีอยู่สองมื้อจริงๆมันก็เข้ากับหลัก ไอ เอฟ หรือ fasting ของหมอยุคนี้นะที่บอกว่าต้องกินอาหาร กินแปดแล้วก็เว้นไปประมาณสิบหกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นหลัก fasting ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วคุณยอด รู้ไหมว่า วิธีที่จะดูว่าอะไรมันโบราณหรือไม่โบราณเนี่ย มันดูกันยังไงอย่างเช่นกาแฟโบราณเนี่ย ของแท้คุณคุณยอดรู้ไหมว่าต้องดูยังไง ถ้ากาแฟโบราณของแท้เนี่ยต้องมีหยากไย่ติดถึงจะเป็นกาแฟโบราณของแท้ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณคุณโยมทุกท่านนะที่ เป็นห่วงพระสงฆ์แล้วก็ไม่เคยทิ้งกันถ้ามีโอกาสพระก็จะไม่ทิ้งโยมเช่นเดียวกันนะ ไม่โฟกัสตรงหน้าเลย วันนี้จะต้องไปเอ็กซเรย์ปอด นะถ้า เขาบอกว่าถ้ามันลงปอดแล้วก็จะทำให้ เราต้องรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็รักษาอย่างใกล้ชิดในมือคุณหมอก็ภาวนาในใจว่าตรวจยังไงก็ได้จะให้ลงไส้ลงตับลงพุงลงอะไรก็ลงไปแต่ว่าอย่าลงปอด สุดท้ายก็ หมอวินิจฉัยแล้วก็คือรับยามา ทานที่วัดตามอาการ นะก็ไปก็ได้ยาเพิ่มมานิดหน่อย ยาชุดผู้ป่วยโควิดที่ต้องรักษาตัวที่บ้าน นะหรือว่าเรียกว่า Home Isolation ซึ่งตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ย เรียกว่า ซี ไอ หรือ Community Isolation คือการเหมือนการพักคอยหมู่หรือกักกักตัวหมู่แต่ว่าจริงๆแล้ว อยู่กันห้ารูปก็เรียกได้ว่าเป็นโฮมดีกว่านะเหมือนเหมือนเป็นครอบครัว เพราะเราก็อยู่กันแบบ แบบครอบครัวใช่ไหมคุณยอด ถ้าเราเป็นครอบครัวเดียวกันยืมตังค์หน่อยห้าร้อย <laughs> พาราเซตามอล ยาชนิดที่สองก็คือคลอเฟนิรามีนฉันหลังอาหารเช้าเที่ยงเย็น แล้วก็จะมีอาการง่วงนอนนะเดี๋ยวฉันเสร็จแล้วก็ต้องนอน เข้าทางเลย อันนี้ ยาตัวที่สามอะซิทิลซิสเทอีนหนึ่งร้อยมิลลิกรัม ใช้ละลายเสมหะก็คือยาอมรสมะแว้งนะครับฉันยาในมื้อเที่ยงเพราะว่าตอนเที่ยงยังไม่ได้ฉันเลยนะก็ตอนนี้อาการ เริ่มดีขึ้นโดยรวม นะไม่ค่อยมีอาการไอมากแล้วเพราะว่าไอมากไม่ได้เดี๋ยวหมอจับตรวจปอด <laughs> ก็เลยพยายามไม่ไอไม่ใช่อย่างนั้นนะ ก็หลังจากที่ได้ฉันยา อันมหาศาลไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็จะมา เอ่อพูดถึงเรื่อง ประเด็นที่ว่ามีงานวิจัยออกมารองรับว่า เมื่อผู้ป่วยโควิดที่เคยติดเชื้อแล้วจะเหมือนเดิมไหม นะก็มีงานวิจัยว่าอาจจะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าลองโควิดหรือว่าเป็นแบบ เป็นโควิดแบบระยะยาวนะโยม คือในช่วงแพร่เชื้อ หยุดไปแล้วก็จริงแต่ว่ามันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องพวก เรื่องของปอดหรืออะไรอย่างนี้ทำให้ปอดของเราเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรง โชคดีที่วันนี้ไปเอ็กซเรย์แล้วหมอไม่บอกว่าเอ่อตอนนี้ท่านได้ปอดแหกไปที่เรียบร้อยแล้วนะโชคดีที่เราไม่ได้ปอดแหกจากการเอ็กซเรย์นะหมอก็วิเคราะห์แล้วเบื้องต้นก็คือไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่เชื้อลงปอดนะก็สามารถกลับมาพักที่ศูนย์พักคอยได้เช่นเดิม การดูแลรักษาปอดก็คงจะต้องออกกำลังกายอะไรกันไปนะหลังจากนี้ก็คิดว่า จะลองเข้าไปใน Lazada แล้วก็ไปสั่งจักรยานออนไลน์มาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ล้อเล่นนะโยมนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะก็คงจะต้อง ปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลสุขภาพนะบำรุงร่างกายอะไรกันไป นะมันเป็นเรื่องที่เราเกิดขึ้นแล้วนะเป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือการดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพกันต่อไป ก็ช่วงชีวิตที่ จะต้องเอ่อฉันยาแล้วก็ทำ vlog นะก็คือวิดีโอที่ที่ นำเสนอเกี่ยวกับลำดับขั้นตอนของชีวิตในแต่ละวันเนี่ยมันก็ทำให้ ฉันรู้สึกว่าเวลาที่มันผ่านไปเนี่ยมันมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น แล้วก็ ปรับเปลี่ยนวิธีการ ในเรื่องของ mindset แล้วก็ workflow ในการทำงานทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้อง ลำดับขั้นตอน มีการวางแผนแล้วก็ลำดับขั้นตอนในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นการ ฉันยาให้ตรงเวลา แล้วก็ดูแลสุขภาพสังเกตอาการ ตรวจเช็ค สุขภาพของเราอยู่ สม่ำเสมอนะไม่ว่าจะเป็นออกซิเจนหรือว่าเกี่ยวกับไข้ นะมันก็เป็น workflow หรือว่ากระบวนการทำงานที่ทำให้เราเนี่ยมีเวลากับตัวเรามากยิ่งขึ้น อย่าถามว่า workflow กับ mindset แปลว่าอะไรนะก็ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> จำเข้ามาอีกทีนึงนะ นะหยอกเล่นนะ mindset ก็คือ กระบวนกระบวนการทางความคิดแล้วก็ workflow ก็คือขั้นตอนในการทำงานนะมันทำให้ปรับเปลี่ยนได้ มากนะมากพอสมควรเลย และนั่นก็คือคลิปทั้งหมดของเราในวันนี้ วันนี้ต้องขอตัวคุณโยมทุกท่านไปจำวัดก่อน ฝันดีทุกท่านจ้า บ๊ายบาย